กราบขอบคุณท่านประธาน ผมพลเอกสมเจตน์บุญถนอม สมาชิกวุฒิสภาในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างมาก ผมเรียนท่านประธานว่า <coughs> จากบทนิยาม ผมก็มีความเข้าใจเหมือนกฤษฎีกา ได้ชี้แจงว่า มันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะไปนำจำเลยที่หลบหนีคดีอาญา ที่ศาลคำมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก แล้วหลบหนีมาเป็นพยาน มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นข้อเท็จจริงมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะ จำเลยที่หลบหนีคำพิพากษาสิ่งที่ชอบที่สุดของเจ้าหน้าที่รัฐ ก็คือนำจำเลยมารับโทษบังคับโทษตามคำพิพากษา เข้าเรือนจำ แล้วก็เข้าสู่มาตรการคุ้มครองอะไรก็ได้ เบิกตัวมาเป็นพยานถ้าเป็นอย่างนี้รับได้ แต่คำถามต่อไปว่าที่เขียนไว้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นท่านตอบคำถามอย่างไร ท่านตอบคำถามอย่างไรท่านจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐก็จะต้องไปรับผิดชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ท่านเห็นหัวใจของคนเป็นจำเลยคดีหนึ่งที่ถูกปักปำต่อสู้คดียาวนานสิบปีเสียหายไปนับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ควรเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ใช้ ดุลพินิจไม่ชอบ ไม่อยากเรียนต่อไปถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรแต่เราควรจะทำกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา เหตุการณ์ต่างๆกฎหมายที่มาเนี่ยมันมาจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในการร่างกฎหมายมาจะต้องเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก ผมจึงเห็นว่ามันควรจะใส่ แล้วในกฎหมายฉบับนี้มันร่างเฉพาะบางส่วน ถ้ามันมีบทบัญญัติอยู่ในไหนในกฎหมายว่าจะไม่เอาจำเลยที่หลบหนีคดีอาญาแล้วหลบหนีเนี่ย ที่ต้องคำพิพากษาของศาลที่สุดแล้วหลบหนีมาเป็นพยานเนี่ย ก็จะยอมรับ แต่กฎหมายนี่มันแก้ไม่ถึงที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อแก้บางมาตรามันก็จำเป็นจะต้องใส่ไว้ด้วยความเคารพขอบพระคุณครับ